สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันนะคะ ให้กับคนราศีมังกร ลัคนามังกรนะคะ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภ จะมีเรื่องใดที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคนที่เกิดราศีมังกรนะคะ ให้ที่ไพ่ช่วยบอกนะคะ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ ขอบคุณคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์ดีๆ น่ารักน่ารักให้นะคะ เราอ่านทุกคอมเมนต์แล้วเราก็ตอบให้ทุกคอมเมนต์ด้วยนะ มาเริ่มต้นนะคะ ราศีมังกร ลัคนามังกร การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเป็นยังไง เดือนกุมภาพันธ์เปิดมาใบแรกก็ Eight of Pen Eight of Pentacles คุณกำลังจะมีโชคก้อนใหญ่เข้ามา โชคในเรื่องของการเงิน เงินก้อนใหญ่ของรางวัลชิ้นใหญ่ เงินที่คุณรออยู่ เงินมาจากการเสี่ยงโชคก้อนใหญ่ด้วย อันเนี้ย เงิน มันเหมือนแบบ สิ่งที่คุณรอ สิ่งที่คุณหวัง จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะส่งมอบให้คุณแล้ว เป็นเงินก้อนใหญ่เลยอะ มาดูกันต่ออะไรกระโดดออกมา อืม The Fool ชีวิตของคุณกำลังจะ ได้เริ่มต้นใหม่ ได้ทำอะไรใหม่ๆ ใครที่อยากออกไปเรียนรู้ อยากออกเดินทาง อยากหางานใหม่ คุณจะได้ทำ คุณจะได้ไปในสิ่งที่คุณอยากรู้ อยากเรียน อยากไปมานานแล้ว อาจจะมาจากเงินก้อนนี้มันทำให้คุณแบบตัดสินใจทำอะไรได้ง่ายขึ้น หรือได้เงินก้อนนี้นำพาให้คุณได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ประกอบกิจการการค้าใหม่ลงทุนใหม่อะไรแบบนี้ หรือได้ท่องเที่ยว ท่องเที่ยวไปในที่ที่คุณอยากไปเนาะ ดูกันต่อนะคะ ราศีมังกร ลัคนามังกร อืม The Judgment The Judgment เขาเป็นลักษณะของ เรื่องของกฎแห่งกรรม เรื่องของการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ผลของการทำดีที่คุณได้ทำมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย มันกำลังส่งผล กำลังจะตอบ ตอบรับกับคุณว่า ตอบจากนี้ชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นไปในทางที่ดีขึ้น ถ้าใครแบบทำบุญมาเยอะ หรือ ถ้าพูดแบบแบบในในทางสายมูเนาะ ใครสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เขาบอกว่าเขาได้รับนะคะ เนาะมาดูกันต่อนะคะ เหมือนแบบโอกาสดีๆ เรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ เหมือนเขาปลดปล่อยอ่ะ เป็นลักษณะของ พลังงานที่กำลังจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หืม นี่ที่กระโดดออกมา หกไม้ Six of Wands นะคะ เป็นลักษณะของ ชัยชนะ ชัยชนะการประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน หกไม้ เป็นลักษณะของ ความพยายามที่เรา ตั้งใจมุ่งมั่นฝ่าฟันในเรื่องของงานมาสักพักหนึ่งแล้ว ต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะได้ประสบความสำเร็จ ชัยชนะมาถึงคุณแล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินในเรื่องของงานเนาะ กำลังจะมีข่าวดีในเรื่องของงาน คุณจะประสบความสำเร็จ คุณจะได้รับการชื่นชม การยินดี เป็นเหมือนแบบ <coughs> Victory Card เนาะ ความสำเร็จ รอคุณอยู่ในเบื้องหน้านะคะ อืม The Tower The Tower หมายถึงอะไรที่ปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว อาจจะเป็นในเรื่องของความสำเร็จที่มาแบบ ไม่ทันได้ตั้งตัว การได้ไปเริ่มต้นงานใหม่ การได้รับตำแหน่งใหม่ การได้ทำอะไรใหม่ๆแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือว่าอีกอย่างหนึ่ง The Tower เขาบอกอะไรที่มันพังทลาย ออกจากงาน ตกงาน ออกจากงานแบบไม่ทันได้ตั้งตัว หรือระวังเรื่องที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ รถเฉี่ยว รถชน การเดินทางอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ระวังนะคะ มันไพ่ไพ่เขาออกมาบอกมาเตือนให้เราระวังตัวนะคะ ไม่ได้ให้เรากลัวเนาะ ระวังประตูหนีบหกล้ม เดินไปทางไหนก็ ให้ระวังลื่นอะไรแบบเนี้ย รู้แล้วก็ระมัดระวังตัวนะคะ หรือถ้าไม่ได้เป็นแบบเรื่องอุบัติเหตุก็อาจจะเป็นในเรื่องของความปุบปับตกใจ อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เราแบบไม่ทันได้คาดคิดตกใจ รับรู้เรื่องอะไรที่แบบโป๊ะแตกเงี้ยก็เป็นไปได้นะคะ ดูกันต่อนะ ราศีมังกร ลัคนามังกร อืม เงินอีกแล้ว Page of Pentacles คุณกำลังจะ เหมือนแบบมีความคิดเอาไว้อะหรือมันอาจจะมาจากเงินก้อนนี้ มันทำให้คุณแบบเริ่มวางแผน วางแผนในเรื่องของการใช้เงิน วางแผนในเรื่องของการเก็บเงิน หรือไปเรียนรู้ ในเรื่องของการลงทุนแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะมีแบบคนนำคนนำข้อมูล ข่าวสาร ในเรื่องของการเงินมาให้คุณแบบได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้ต่อยอดเงี้ยในเรื่องของการเงินนะคะ อืม The Emperor Emperor เป็นลักษณะของคนที่เกิดท่า ราศีเมษก็ได้นะคะ เป็นคนที่ มีลักษณะของคนที่เจ้าโปรเจกต์ เจ้าวางแผน ชอบคิด ชอบลงมือทำ เป็นคนที่เป็นลักษณะของผู้บริหาร หัวหน้า เขาเรียกว่าอะไร อาจจะเป็น Emperor ในในความหมายของไพ่เขาเป็นเป็นเป็นถึงจักรพรรดิเลยอะนะคะ เป็นลักษณะของคนที่เป็นผู้นำอย่างเงี้ยก็ได้ คุณจะมีความมั่นคงขึ้นในเรื่องของงานอย่างมากเลยเนี่ย จากการที่คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของงาน คุณอาจจะได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง งานดีขึ้น เงินก็ดีขึ้นด้วยนะคะ ในเรื่องของสุขภาพคุณก็จะแข็งแรง จะปกติ จะปลอดภัยเนาะ ในเรื่องของความรักคุณอาจจะได้เจอเจอกับคนที่ เจอเจอในระหว่างเรื่องของการเดินทางก็ได้เนาะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร คนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะขี้หึงขี้หวงสักหน่อยเนาะ Emperor นะคะ อืม เจอเจอกับครั้งนี้คนที่คุณได้เจอเป็นคู่ด้วยนะ Two of Cups มันเป็นลักษณะของคนที่เป็นคู่ คู่แท้ คู่ชีวิต คนที่เป็นกัลยาณมิตร คนที่จะมาเดินเคียงข้างเราแบบ ด้วยความ สุขอ่ะไพ่ถ้วยหมายถึงความสุข ความรัก ความ เขาเรียกความอบอุ่น ความแบบอุดมสมบูรณ์ การที่จะได้อยู่ด้วยกันเนี่ย เป็นลักษณะของเนี่ยเห็นไหมมี คนที่เป็นกัลยาณมิตรมาให้เราได้เจอได้เจอได้จับมือเดินไปด้วยกัน ได้เคียงข้างกัน ได้แบบ ร่วมทุกข์ร่วมสุข ปรึกษาหารือกันเนี่ย คุณจะได้เจอ เนาะมันอาจจะมามาจาก เขาเรียกว่าอะไร อดีตชาติ เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนคนที่ เคยผูกพัน เคยรู้จัก เคยติดตามกันมาเนี่ย คุณจะได้เจอ หรือถ้าใครมีคู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้ว คนนั้นน่ะเขาก็คือกัลยาณมิตรของคุณนั่นเอง หรือถ้าไม่ได้หมายถึงเรื่องของความรัก ก็อาจจะเป็นในเรื่องของงานที่ คนที่จะเข้ามา ติดต่อสัมพันธ์ช่วยเราทำงานเนี่ย เขาจะเป็นแบบเป็นมิตรแท้ เป็นมิตรที่ดี มาช่วยส่งเสริมเราในเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของเงินทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้นนะคะ ดูกันต่อนะ ราศีมังกร ลัคนามังกร อืม ห้าถ้วย สิ่งดีๆอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ว่าในตัวตัวคุณเองอ่ะ คุณยังคิดวิตกกังวล กับเรื่องเดิม ความรักเดิม ความสัมพันธ์เดิมที่มัน ล้มไปแล้ว ทลายไปแล้ว พังไปแล้ว จบไปแล้วเนี่ย คุณยังนั่งอะไรอาวรณ์อยู่ จริงๆแล้วเนี่ย ในรูป อย่างในรูปนี้เขาก็มีสองถ้วยที่ตั้งอยู่ และสามถ้วยที่มันล้มไปแล้วเนาะ เขาอยากให้คุณแบบมองไปในอนาคต มองไปที่ข้างๆ คนรอบข้าง คนดีๆที่อยู่ข้างตัวคุณเนี่ย มีสิ่งดีๆรอคุณอยู่เนาะ เลิกอะไรอาวรณ์กับอดีตที่มันจบไปแล้ว ได้แล้วเนาะ ขออีกใบหนึ่งนะคะ ราศีมังกร ลัคนามังกร อืม Nine of Pentacles เป็นลักษณะของเงินที่กำลังจะเข้ามา ไพ่เหรียญคุณเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทั้งไพ่เหรียญ ทั้งไพ่ The Emperor นะคะ เงิน เงินที่ ข่าวในเรื่องของการเงินกำลังจะเข้ามาหาคุณ เงินกำลังจะเข้ามาหาคุณ เข้ามา ค่อยๆเข้ามา เข้ามาอย่างช้าๆ เป็นอาจจะเป็นเงินที่เกี่ยวกับเรื่องของการลงทุน หรือคุณอยากจะลงทุนทำอะไร มันอาจจะมาจากเงินก้อนใหญ่ที่คุณได้รับตั้งแต่แรกเนี่ย มันทำให้คุณแบบอยากบริหารจัดการในเรื่องของการเงินเนาะ หรือไม่คนที่คุณจะได้พบเจอ นอกจากจะเป็นคนนี้ราศีเมษ อาจจะเป็นคนที่ทำที่ทำธุรกิจทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการบัญชี การเงิน การลงทุน ดูแลเกี่ยวกับเรื่องธนาคาร การลงทุนแบบนี้ก็ได้นะ คนที่คุณจะได้เจอนะคะ บางทีอาจจะได้เจอแบบปุบปับ ปุบปับเลย หรือได้เจอเจอการเดินทางก็ได้นะคะ โดยรวมแล้วเขาบอกว่าสุขภาพของคุณก็จะดีขึ้นเนาะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เงินเนี่ย เงินก้อนใหญ่ในน่าเป็นห่วงที่มันกำลังจะเข้ามา คิดดีคิดบวกเอาไว้นะคะ แล้วคุณจะได้รับ ขอให้รับพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ ในเรื่องของการเงินเอาไว้นะคะ ขอให้คุณโชคดี มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ได้เจอเจอกับกัลยาณมิตร ใครที่เป็นโสดขอให้ได้เจอเจอกับคนที่เป็นคู่ คู่แท้ คู่บุญ คู่บารมีของคุณนะคะ วันนี้เราอ่านให้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังมากๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากค่ะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ